วันที่ 22 พฤศจิกายน 2568 จากสถานการณ์น้ำท่วมในตัวเมืองหาดใหญ่ มีระดับน้ำที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง จนถึงขั้นวิกฤต ประชาชนและรถยนต์ไม่สามารถสัญจรไปมาได้แล้ว และยังมีฝนตกมาอย่างต่อเนื่อง มีความเสี่ยงที่น้ำจะเข้าท่วมในย่านสถานีชุมทางหาดใหญ่ ล่าสุดมีการตัดกระแสไฟฟ้า ที่สถานีชุมทางหาดใหญ่ ประกอบกับมีน้ำท่วมเหนือสันราง และปิดทางที่กม. 954/1-5 ระหว่างวัดควนมีดและจะนะ เพื่อความปลอดภัยในการเดินรถเข้าสู่สถานีชุมทางหาดใหญ่ และป้องกันไม่ให้ผู้โดยสารจำนวนมากต้องตกค้างอยู่ที่สถานีชุมทางหาดใหญ่ จึงให้ขบวน 171 37 31 169 ทำขบวนกลับ โดยปรับแผนการเดินรถดังนี้ สถานีรถไฟตันหยงมัส แผนการเดินรถช่วงน้ำท่วมประจำวันที่ 22 พฤศจิกายน 2568 ขบวนรถเร็ว รถด่วนพิเศษ ขบวน 31 32 ขบวน 37 38 ขบวน 169 170 ขบวน 171 172 กรุงเทพอภิวัฒน์ หาดใหญ่ ยะลา สุไหงโกลก งดเดินทุกขบวน ขบวนที่ 463 464 พัทลุง สุไหงโกลก พัทลุง งดเดิน ขบวนที่ 451 454 นครศรี สุไหงโกลก ยะลา งดเดิน ขบวนที่ 448 447 สุไหงโกลก สุราษฎร์ธานี ต้นทางปลายทางสถานียะลา ขบวนที่ 452 สุไหงโกลก นครศรี ปลายทางสถานียะลา รายละเอียดหรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติม รายงานอัปเดตแจ้งต่อไป สำหรับผู้โดยสารที่จองตั๋วสามารถคืนเงินไม่มีการหักค่าธรรมเนียม